กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับไอดีของน้อง รุ่นใหญ่เออรุ่นใหญ่ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับยี่สิบบวกนะครับอยู่แต้ม หกพันสองร้อย นะวันนี้จะพา รุ่นใหญ่เนี่ยไป หกพันห้าร้อย กันเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหชุดมีเจ็ดสิบเอ็ดชุดนะชุดมีน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็อยู่กับคอสเพย์ของลูกเสือสำรองที่พร้อมหมวกคาร์บอยนะครับโอ้โหเป็นลูกเสือคาร์บอยเออของมามานี่เลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลย สไตล์นักแข่งอ่ะเขาแต่งตัวมีปักธงไอ้ปักปักแคนนะครับผม ของมานี่เลยวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นซองอัพหนึ่งกันเลยไอเคลั่นสองนะครับโอ้โหเวอร์จัด เวอร์จัดสกาลั่นสองนะครับผมของมาอันนี้โอ้ยเวอร์จัดนะครับผมไม่เคยเห็นว่า skin นี้ ประมาณนี้นะครับผมของประมาณนี้ เอ็ม พี เอ็ม พี ห้า ประมาณนี้ลูกซองเป็นลูกซองอัพหนึ่งลูกซองไม่มี skin แต่ จะเป็นลูกซองโทก้อนลั่นหนึ่งนะวันนี้เราจะมาเล่นโทก้อนลั่นหนึ่งกันเลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรดีอ่ะโทก้อนแนวผมบอกเลย ใครมีไม่มีไม่ได้ไม่ได้แล้วนะผมบอกเลยคือแบบไม่มีคือเชยอ่ะไปไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยถ้าเปิดตัวเท่จังวะ ไม่เคยเห็นเอาเรื่องจัดเซต skill นะครับผมสองซิ่งตัวแตกตรงนึง ตัวแตกแดงๆมาดิล่วงไปดิ ว่าดิครับว่าดิครับล่วงไปดิ นายนั่งขี้หัวแตก มาดิครับ ล่วงนึง มาดิ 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 มาดิหมด สวัสดีครับสวัสดีครับลงหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้วอค้างสวัสดีครับแม่ไอ้วอยหนึ่ง มาดิมาดิ มาดิสองซิงอ่ะมาดิวอยหนึ่ง ไม่ตัวแดงโอ้ยเล่นโซเนียทำไมวะ หัวแตกไปดิ ไม่ตัว มาดิครับหัวแตก ไม่ตัว มาดิหูแดงแปด มีเปล่ามีตัววันหลังเข้ามาดิครับไม่จะตุยตูดผมมาไอ้นี่ ไม่ตัวครับมาดิครับโฟกัสมาดิสองหนึ่งไม่ถือว่าลมสองหนึ่งไม่ถึงว่าลมมาดิครับ แอง เอาเรื่อง บวกสี่สิบสอง ตัวตายน้องมาดิ มาดิครับหลังแตกอ่ะเอาให้หลังแตกมาดิครับมาดิครับล่วงไปดิ มาดิครับเฮ้ยเฮ้ยช้างในโยล่วง มาดิครับแดงแดงแดงมาดิมาดิ ลวงหนึ่ง มาดิ ลวงหนึ่งลวงหนึ่ง ไปละ ลวงสองลวงสองสองซิงสองลำซิงลำซิง ลวงสามโอ้ยสวยลวงสาม มาดิ ช่องแคบอเมซอน สวัสดีครับแดงโอ้ยไม่ดาวเลยไงวะเปิดแดงๆไม่ดาว เล่นดิ มาดิขอเก็บ มาดิครับหัวแตกแดงแดง แดงแดง มาดิไอ้นั่นขี้หัวแตก มาดิ แดงแดงลองหนึ่ง ไอ้นั่นไง แดงแดงลองสอง บวกสี่สิบ บวกสี่สิบ บวกสามห้า มาดิ มาดิครับบอกแตกไปดิ โอ้โหแดงแดงไปลงนรกกัน มาดิครับมาดิครับแดงแดง ไอ้หูแดงแปด มาดิครับหัวแตกไปดิ ว่าโอ้ยแดงแปด หัวแตกแดงแดง มาดิครับหัวแตกไปดิ ไอ้นางขี้ดูยเมสโซแดงแปดว่ะ เอาเรื่อง มาดิครับยิงหลังแตกก็ดิหลังแตก ตัวแตกเม็ดเดียว มาดิครับสไลด์นอน มาดิครับหูย เอาหัวแตก มาดิลงอีกหนึ่ง มาดิครับหัวแตกเลยดิ หัวแตกเฮ้ยไม่ดาวร้อยเจ็ดสิบโอ้ยไม่ดาวได้ไงวะ อึดจังเลย มาดิหัวแตก มาดิครับมาดิครับลงไปดิ โอ้ยหัวแตกลงหนึ่งลงหนึ่ง หัวแตกลงสอง ไปมาดิครับหลังแตกไปดิ โอ้ยแดงแดงโอ้ยแดงแปดแดงแปดแดงแปด ไอ้แดงแปดสองหัวติดว่ะ มาดิครับมาดิครับล่วงไปดิ มาดิครับบนหลังเขาอ่ะมาดิล่วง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  มาดิครับมาดิครับล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง หัวแตกล่วงไปดิ มีเบ้ามาดิยำกับมอม ไม่ดูอ่ะมาดิมาดิล่วง หัวแตกล่วงหนึ่ง ไม่โดน สไลด์หนอนมาดิโอ้ยสามเม็ดโอ้โหสามชุดหัวแตก ไอ้หัวแตกแดงแปด มา ล่วงล่วง มาดิครับมาดิครับล่วงหุยเก้านัดว่ะ หัวแตกไม่ดาวหัวแตกไม่ดาว อะไรวะไม่ดาวยังไง มาดิล่วงไป ไม่ตัวมามาดิครับล่วงอีกหนึ่ง หัวแตกล่วง มาดิครับไอ้อยู่ดิ หัวแตก ล่วงล่วงล่วงมาดิครับโอ้ย มาดิล่วง ไม่ตัว มาดิล่วงหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้สองชั้นนี่เองโดนแน่มาดิลงสอง สวัสดีค ครับ มาดิลงหนึ่งลงหนึ่ง ลงหนึ่งโดดลงมามีตัวโดดลงมา มาดิ มาดิลงสอง มีตัวมาดิสไลด์หนอนก็ไม่รอดผมบอกเลย มีตัว ล่วงครับสไลด์หนอนหนีเหรอ มาดิ ลงหนึ่งลงหนึ่งมีตัวมาสวัสดีครับแดงแปดลงสอง มาดิ ลงหนึ่งลงหนึ่ง มาดิโอ้ยไม่ดาวอ่ะไม่ดาวตาติดหัว มาดิหนีเหรอหนีเหรอล่วงลงสอง สไลด์หนอนแดงแปดลงสาม ไว้ แดงแปด เรื่องจัด ไอ้เป็นตัวตัวแตกแดงแดง สวัสดีครับ หัวแตกแดงแดงลงหัว
Enemy spotted.
สามไม่ทันว่ะสามไม่ทันแม่งหลบหลัง มาดิครับหัวแตกลงสอง มาดิมาดิแดงแปด หลังมาหลังมาหลังมามาดิ ร้อยหนึ่ง อุ้ยลำซิ่งว่ะ หลังมาหลังมาวะมาดิ ร้อยหนึ่ง
Wipeout.
เอาเรื่อง
แพ้ได้ไง ได้ไง ฮ่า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  เออนั่นแหละ แดงหนึ่ง สวัสดีครับ อ้าฮะ แดงแดง
Killing spree.
มาดิ มาดิ ผมบอกเลยทองก้อนละหนึ่งอ่ะรับจบอ่ะจังหวะเนี้ย ผมมาดิ เนี่ย
Wipeout.
โกงชิบหาย โอ้ยไม่ดาวได้ไงวะ เอ เค โอ้ย เอ เค บูดบูดเกิน เอ เค ยังบูดเลย อ้าบูดบูด ดาว
Killing spree.
เอานี่ไง นี่ไง
Wipeout. Wipeout.
ดูดิ โอ้ ดาวสองโอ้โหย กูเหี้ยแม่งแดบอีก
Help me.
เอานี่ดิ เกือบแล้วใช่ไหม
Double kill.
แรงแตก
I need blue wall.
อ้า
Dominating. Unstoppable.
อ้า
Rampage.
อ้า killing spree
Killing spree.
เอาเรื่อง พอยิงเขาไหม ดาว ดาวขออนุญาตแปลงร่างนะครับผม โอเค ดาวไปดิ
Double kill.
กระสุนหมด
Triple kill. Killing.
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะผมบอกเลยอย่างตึงนะวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย